Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast วิสารเพื่อไทยฟาดประยุทธ์ ดิ้นเฮือกสุดท้าย ยื้ออำนาจต่อ อัดอคติไม่รับฟังคำแนะนำ สสเชียงราย เพื่อไทย เชื่อ บิ๊กตู่ ดิ้นเฮือกสุดท้าย เพื่อยื้ออำนาจต่อไป อัดรัฐบาลอคติไม่รับฟังคำแนะนำ ไม่คิดแก้ปัญหาให้ประชาชน นายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่าการอภิปรายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านมีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งข้อมูล ข้อเท็จจริงในหลายเรื่อง ซึ่งเป็นประโยชน์มาก หากรัฐบาลรับฟัง และนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อประโยชน์ประชาชน แต่น่าเสียดายที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ให้ความสำคัญ และไม่ใส่ใจที่จะรับฟังคำแนะนำของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ครั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านจะอภิปรายไปที่ต้นตอของปัญหา และมุ่งอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลที่จะต้องรับรู้ทุกเรื่อง แม้จะมีรัฐมนตรีที่รับผิดชอบ แต่คนเป็นหัวหน้ารัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ เมื่อประเทศมีปัญหายิ่งต้องรับผิดชอบมากขึ้น นายวิสารกล่าวด้วยว่าวิกฤตประเทศที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์ทุกปัญหาส่งผลกระทบกับประชาชนโดยตรงทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องน้ำมันแพงหมูแพงแม้แต่ไข่ไก่ยุคนี้ยังราคาสูงถึงฟองละสี่บาทประชาชนจะอยู่อย่างไรพลเอกประยุทธ์มีความสุขกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบนความทุกข์ของประชาชนทั้งประเทศถึงเวลานี้คือการดิ้นเฮือกสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมารัฐบาลบริหารประเทศบนความมีอคติไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นปัญหาที่ตามมาคือแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนอกจากนี้ช่วงสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คิดที่จะยื้ออำนาจให้นานที่สุดแต่จากวิกฤตที่เกิดขึ้นเชื่อว่ารัฐบาลใกล้ล่มแล้วเพราะปัญหารุมเร้าทั้งปัญหาความแตกแยกของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคกำลังคิดถึงการเอาชนะในสนามเลือกตั้งมากกว่าการแก้ปัญหาให้ประชาชนพลเอกประยุทธ์ยังคงมุ่งเน้นในการบริหารการเมืองยึดติดอำนาจบนความเดือดร้อนของประชาชนหมดเวลาของรัฐบาลแล้วจะรั้งอำนาจเพื่อสร้างปัญหาต่อไปทำไมปัญหาของประเทศเวลานี้ยุบสภาหรือพลเอกประยุทธ์ลาออกคือทางออกจากวิกฤตประเทศนายวิสารกล่าวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ